สวัสดีค่ะ หลายพื้นที่ฝนตกหนักเลย บางพื้นที่น้ำท่วมด้วยนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่นะ ก็น่าจะตกตลอดทั้งวันนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นพายุเข้านะคะ หรือปลายฝนต้นหนาว คือเอาจริงๆนะน้องไม่มั่นใจว่ามันเป็นฤดูฝนหรือว่ามันเป็นพายุเข้านะคะ แต่ทีนี้ว่ารู้สึกว่าอากาศมันเริ่มเย็นมากๆแล้วอะค่ะ ฝนก็ตกอากาศก็เย็นนะคะ แน่นอนค่ะ หลายๆท่านก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้ปวดหัวไม่สบายอะไรแบบนี้เพลียๆอะไรแบบนี้นะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ นอนให้พอนะคะ อย่านอนดึกนะ เพราะว่าการพักผ่อนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอจะทำให้เจ็บป่วยง่ายแล้วก็ไม่สบายง่ายนะคะ แล้วก็ยังไงก็นี่เลย ดูแลตัวเองดีๆ ดูแลตัวเองมากๆด้วยนะคะ ตัวช่วยดีๆก็ต้องมีด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวของแพทย์หญิงสมฤดีนะคะ น้องมีโปรโมชั่น หกแถมหนึ่งนะจ๊ะ มีโปรโมชั่น หกแถมหนึ่งนะคะ และก็มีโปรโมชั่นราคาพิเศษ สี่ กล่อง หนึ่งพันหกร้อย บาทจะส่งฟรีนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่น หกแถมหนึ่งด้วยจ้า สองพันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรี แล้วก็มีราคาส่งนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อน้องมาได้นะคะ หรือว่าต้องการซื้อไปขายต่อ ก็ติดต่อน้องมาได้นะคะ น้องพร้อมดูแลนี่เลยนะคะ น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวของแพทย์หญิงสมฤดีนะคะ ช่วยดูแลสุขภาพฟื้นฟูร่างกายป่วย ถ้าป่วยแล้วยิ่งต้องทาน แต่ถ้ายังไม่ป่วยทานไว้ดีกว่านะคะ เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ป้องกันไว้ดีกว่ามาหาทางรักษากันทีหลังนะคะ เพราะว่ามันจะต้องใช้ระยะเวลานั่นเองนะคะ อย่าลืมนะสอบถามรายละเอียดน้องมาได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะ ปลายฝนต้นหนาว พายุเข้าฝนตกไม่ไปไหนเลย ตากฝนยังไงก็ไม่สบายแน่ๆเลยนะคะ แล้วก็โควิดก็ยังไม่ได้ไปไหนนะ พี่อย่าลืมนะกาดยังไงก็ยังต้องสูงเข้าไว้นะคะ ป้องกันตัวเองดูแลตัวเองให้แข็งแรงที่สุดนะคะ ยังไงซะก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขในทุกๆวันนะคะ อย่าลืมนะ น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวของแพทย์หญิงสมฤดี ติดต่อน้องมาได้นะจ๊ะ